สวัสดีตอนเช้าๆค่ะวันนี้พาโพทองมา พามาดูโพทอง อาบน้ำก่อนออกเดินทางค่ะ
มาที่ก่อนเดี๋ยวก่อน
เราสวยจังหวะ
กินน้ำ
เอา เอา
น้ำก่อน
เอาลงดิ ลงลง ลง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  เอาลง เอาลง
เออขยะลูก
อะ อะ
ไว้กลัวแสงก็โพทองนี่แหละค่ะ โพทองสายจวด
เออนี่มันติดเลย อะ อะ